นี่นะครับสำหรับปลากระทิงที่พี่ช้างแกหามาได้แกก็เอามาขังไว้ในถังแล้วก็ เอาออกใส่ไว้แบบนี้นะครับปลาไม่ตายปลาสดนะ ใครสนใจวิ่งมาเอาที่บ้านพี่ช้างได้นะครับตอนนี้มีน่าจะ10 โลได้นะครับตอนนี้ นี่นะปลากระทิง ตัวเดียวนี่ก็โลนึงแล้วไป
สั่งเด้สั่งตัว
<laughs> ใหญ่จริง แล้วปลากระทิงนะครับพี่น้องปลากระทิงธรรมชาติอร่อยมัน
โอ้งู
โอ้ยไข่เต็มท้อง
งูดูดิ
มันจะอยู่ให้ช่างไหมนะว่าแล้วมันไม่อยู่ให้ช่าง
อย่าดื้ออย่าดื้อ
โอ้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมันเดือน
โอ้ยจับปลาไหลง่ายๆกูนะ
โอ้เลี้ยวโลดเลี้ยวโลด
กำอันนี้กำแน่นไม่ได้เด้อไอ้หนาม
นั่นเลย มันไม่อยู่ให้เจ้า แล้ว น่ะโลนึงแหละ
เวลาอย่ายุ่ง รอลูกรอรอรอ
อย่า
อู้ดูหัวมันคือใหญ่นั่นแท้
ปล่อยไป ปล่อยไปเอาหนึ่งสองสามโมไม่ถึงโล8 ขีด ได้8 ขีดพี่น้อง
มันไม่อ้วนนะ
นี่นะครับ อ่ะ
นี่ดูตัวนี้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 
ขังไว้สดๆเลย ใครสนใจนี่
นี่
จัดได้นี่ไข่ครับ นี่ไข่
โอ้โห อันนี้มีคนจองแล้ว
ไข่เต็มท้อง อันนี้จะเอาไปให้ ลูกค้าอีกคนนึงนะเขาสั่งไว้2 กิโล เดี๋ยวผมเอาไปให้โล250 บาทถ้ามาเอาที่บ้านใน200จัดไปพี่น้อง ปลากระทิงสดหากินยากนะครับเป็นปลาที่อร่อยเนื้ออร่อยแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ ปลากระทิง
ลองกินดูคุ้มค่า
ได้กินแล้วจะติดใจ
หวานเจี๊ยบ
ปรากฏว่าอร่อยแล้วอันนี้นี่อร่อยกว่าอีก เยอะนะอยู่ได้พูดแบบนี้ ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะ เห็นว่าเยอะปลาเลี้ยง
<laughs>
ดราม่ากันด้วย2 ตัวนี้ก็เกือบ2 โลแล้วไปเอามาอีก2 ตัว
ตัวนั้นครึ่งโลได้อยู่
นี่ก็8 บวก 10 8 บวกครึ่งโล ประมาณเดี๋ยวมาอีก2 ตัวผมว่าได้2 โลพอดี นั่นละอ๋อเอาแล้ว 2 โลแล้ว
สาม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 
เอาใส่ตะกร้านั่นน่ะพี่ช้างแล้วก็ชั่ง โอเคเนาะพี่น้องใครสนใจสั่งได้เด้อ เดี๋ยวชั่งปลาไปให้ลูกค้า โอ้คือจับง่ายแท้กันนะ
หมดแรงเลยเหรอ <laughs> ตัวนี้ดิมันแข็งแรงเลยเนี่ย
โอ้ โอ้นี่ไข่เต็มท้องเลยนะ
พี่จับมัน
ตะกร้าตะกร้า
ตะกร้าก็เอามา
เออ
อย่างฉลาดทุกคน ผมกินปลาทุกวันนะ
เออ โอ้โดดโดดโดด มันตกใจ ตัวนี้มันแข็งแรงนะตัวนี้ ปลาสี่ตัว
โอ
นานผมว่าแล้ว
้ แข็งแรงโพด จับดิจับงอเดี๋ยว อยากจับให้ได้เลือด